ได้มาแล้วนะคะ ของที่สั่ง มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เดี๋ยวดูก่อน <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไง โอ้โห น้อง อย่าไปกัดสายไฟแม่นะลูกนะ เล่นกันอย่าไปกัดสายไฟนะ เป็นไม้เนาะ เป็นไม้ สีดำก็โอเคอยู่ เสียบกับตัวเครื่อง อันนี้ก็เสียบกับ ต้องชาร์จแบตด้วย น่าจะต้องชาร์จแบตเนาะ ดูแล้ว อ่า เดี๋ยวค่อยดูวิธีวิธีการใช้ <laughs> เดี๋ยวต้องศึกษาก่อน เขามีวิธีการใช้ไม่เรียบร้อยเลย โอ้ยมีมีสายนี้ด้วยเหรอ เออ ดีจัง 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 มีอ่าคู่มือเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวต้องเข้าไปศึกษา ว่าต้องทำยังไง อืม นะ การทำเป็นครีเอเตอร์นี้มันต้อง ต้องมีอุปกรณ์นะ ให้ครบ ต้องมีอุปกรณ์ให้ครบ อันนี้คืออะไรอีกเนี่ย คงไม่ใช่ลิปสติกนะ <laughs> สายชาร์จสายชาร์จ ก็ก็ดีเนาะก็ดีก็ดี ดีอยู่โอเคอยู่ตรงปกมากเลยเนี่ย ตรงปกมากเลยเจ้านี้บอกเลยบอกเลย ตรงปกตรงปกโอเคอยู่ เดี๋ยวจะต้องทดลอง สีดำถูกใจอยู่เนาะ โอเคใช้ได้ใช้ได้ มาเร็วเนาะเพิ่งจะสั่งไปมาเร็วมากเลย ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวพี่เล็กจะต้องทดลองใช้นะ มือ ดูไม่ได้เลยปอกหน่อไม้ อ่ากำลังจะทำหน่อไม้อยู่ หน่อไม้ไผ่ตรง มันพี่เล็กไม่มีไม่มีหน่อไม้อ่าหน่อไม้ป่าเนาะมีแต่หน่อไม้ไผ่ตรง นี่บนสวนพี่เล็กไปเอาพี่สาวเอามาให้เนาะมีแต่หน่อใหญ่ๆ <laughs> มีแต่หน่อใหญ่ๆมากดู ว่าจะอ่าเดี๋ยวจะทำดองเกลือไว้ก่อน แต่มือดูไม่ได้เลย คันไปหมดเลย เพราะว่าคายมันเยอะ โอเคค่ะ พี่เล็กจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ